สวัสดีครับ สมาชิก HappyBenz นะครับแล้วก็ผู้ติดตาม YouTube HappyBenz ทุกท่านนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับบรรยากาศสบายๆ เรามาอยู่กันที่ตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทรานะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ วันนี้เรามา meeting นะครับของกลุ่ม Men in Benz นะครับ ชื่อก็คือกลุ่มMen ก็คือผู้ชายนะฮะ in Benz ก็คือผู้ชายที่ขับรถเบนซ์นะครับ กลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่เพิ่งตั้งใหม่นะครับเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับจากกลุ่มของพี่ๆที่เขามีความชื่นชอบรถเบนซ์นะครับมีหลายรุ่นมีตั้งแต่รุ่นคลาสสิกไปจนถึงรุ่นปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่ามีรถรุ่นอะไรมาร่วมงานในวันนี้บ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละคันเลยนะครับ เรามาดูคันนี้ก่อนนะครับคันนี้ก็เป็นรุ่น W111 นะครับหรือว่าบ้านเราเรียกกันว่าหางปลานะครับ ก็สังเกตว่าคันนี้เป็นสีฟ้านะครับ ตามสไตล์ของยุคนั้นนะฮะจะต้องเป็นสี ฝาตบนะครับ ยางขอบขาว white wall ท้ายนะครับ เบาะแดงสวยมากสภาพดีมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมเขาถึงเรียกหางปลานะครับ มาดูหางปลาเป็นยังไงนะครับฝรั่งเราเรียกว่า fintail นะครับลองนี้ฮะเขียนว่า fintail นะครับ fintail ก็คือ fin ก็คือเป็นหางปลานะฮะฟินก็คือปลานะครับครีบปลา tail ก็คือหางนะครับ ก็เหมือนกับหางที่เป็นครีบปลานะครับเนี่ย นะครับคันนี้สวยมากนะครับ สีฟ้านะครับพวงมาลัยเป็น งาช้างนะครับเป็นพวงมาลัยเป็นงาช้างนะครับ ส่วนเครื่องก็เป็นเครื่องเดิมนะครับ เจ้าของรักษาดีมากนะครับ มีใหม่อย่างเดียวคือแบตนะฮะนอกอย่างตรงนั้นเดิมหมดเลย
เครื่องเปลี่ยนแล้วเครื่องเป็น 300D
เครื่องเป็น 300D ตัวใหม่แล้วนะครับ จาก W123
ไม่ 123 116
เป็น ดีเซลนะครับ ส่วนคันนี้นะครับก็เป็นรุ่นทับ8นะครับเป็นก็มี W114 115 นะครับ เครื่องก็เป็น 3 ดีเซลเหมือนกันนะครับ ส่วนคันนี้นะครับก็เป็น ทับ8นะครับ สีขาวนะครับ ก็สังเกตว่ารถคันที่มาวันนี้นะครับ สภาพดีเท่าที่ผมดูนะฮะสภาพดีสวยงามเกือบทุกคัน นะครับ ดูดีมากนะครับ ดูอันนี้ก็ปัดเงาด้วยนะครับ เงากิ๊บเลยนะครับ อ่ะมา ดูอีกรุ่นบ้างนะครับ คันนี้ก็คือ เบนซ์ ตัวถัง W124 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดประทุนนะครับ ในเมืองไทยมีนับคันได้นะครับ คันนี้ทะเบียน 124 ตรงรุ่นเลยนะครับ มี body part ของ AMG ด้วยนะครับ หลังคาเป็นหลังคาผ้าใบ นะครับ สีดำนะครับ ส่วนคันนี้ก็จะเป็น W14 Coupe นะครับ จะสังเกตว่าคูเป้ก็คือ 2 ประตู เปิดประทุนก็มี 2 ประตูเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็น สวยนะครับ เป็นล้อ AMG นะครับ ข้างหน้าตื้นหลังลึกนะครับ ลองสังเกตล้อนะครับ ล้อหน้ากับล้อหลังไม่เท่ากัน ล้อหลังใหญ่กว่านะครับ เป็นตามสเปคนะครับ ในยุคนั้นนะครับ ล้อหลังใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาชม 124 ก็จะเป็น มีหลายคันที่มาร่วมกันในวันมาร่วมงานในวันนี้นะครับ สวยกันทุกคันเลยนะครับ มาดูรถที่เข้ากันบ้างนะฮะนี่เป็น C Class นะครับ AMG เหมือนกันนะครับ C 220นะครับ AMG นะครับ ส่วนคันนี้ก็จะเป็น SL นะครับ R 230สวัสดีครับ นะฮะ SL 350นะครับ AMG เหมือนกันนะครับ เอ้ยรู้สึกว่าวันนี้ AMG เยอะนะครับ คันนี้ก็เป็น W124 นะครับ มาจากปทุมธานีนะครับ สีฟ้านะครับ ไฟเลี้ยวก็น่าจะกำลังไปเก็บอยู่นะครับอ่ะคันนี้ก็เป็น W124 เหมือนกันนะครับ แต่อยากให้ดูคันนี้นะครับ โอ้โห คันนี้สวยมากนะครับ คันนี้ เตี้ยมากนะครับ เห็นไหมครับ ความเตี้ยนะฮะ มีชุดแต่ง AMG ด้วยนะครับ ชุด คันนี้น่าจะใช้ถุงลมเนาะ
ถึงลมครับ
คิดว่าน่าเป็นถุงลมนะครับ เตี้ย นะฮะ เราก็มี ที่หายากในรุ่น C Class นะครับก็อยากให้ดูกันก็คือตัวนี้จะเป็นปัดหิมะนะครับ เอาไว้สำหรับเมื่อเป็นรถที่เมืองนอกเวลาหิมะตกนะครับ เวลาจะเปิดทำงานก็คือต้องเปิดไฟหน้านะครับ แล้วกดฉีดน้ำ ตัวปัดน้ำฝนไฟหน้าก็จะทำงานนะครับอันนี้สีเขียวสวยมาก นะครับ ส่วนคันนี้ก็เป็น C Class เหมือนกันนะครับ รหัสตัวถัง W202 นะครับ ก็แต่งซิ่งเลยนะครับ สีดำจะสังเกตว่าความถ้ารถเป็นสีดำอ่ะเราพ่นกระจังหน้าสีดำนะ คันนี้เขาทำไฟดำทำกระจังหน้าสีดำไม่ใช่โลโก้ยังเป็น black badge อะถ้าเป็นโรลส์รอยเราเรียก black badge เนาะเราก็ โลโก้ยังเป็นโลโก้ดำสวยมาก นะครับล้อก็เป็นพ่นสีดำนะครับเป็นล้อเบาด้วยนะฮะล้อโปรไดหรือเปล่าครับเนี่ย น่าจะใช่นะใช่ไหมคล้ายๆล้อโปรได
ไม่ใช่ครับ ลาย CE 28
ใช่ นะฮะ
เป็นลาย CE
ครับ
28ล้อลาย CE 28
ส่วนคันนี้ก็จะเป็น 202 W202 คันนี้มาเดิมๆนะครับ เป็นล้อ 8 ช่องติดรถมาขอบ 15 นะครับ ส่วนคันนี้ก็เป็น W124 เหมือนกันนะครับแล้วมาดูคันนี้ดีกว่า นะครับ คันนี้ W124 นะครับ สังเกตว่ามีปัดหิมะไฟหน้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ล้อเป็นล้อลินเซอร์นะครับ ส่วนตรงนี้มีครีบตรงนี้หลายคัน อาจจะไม่ทราบว่ามันคืออะไรนะครับ ตัวนี้ที่มีครีบนะครับ มันคือเราเรียกว่าท่อหายใจนะครับ มันจะติดมากับรุ่นดีเซลนะครับ แต่ว่าคันนี้เป็นเครื่องเบนซินเนาะ อันนี้เป็นชุดแต่งก็คือเอาของดีเซลมาใส่ ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของรถเบนซ์นะครับ ซึ่ง ไม่มีคัน หายากเนาะไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ค่อยมีใส่กันนะครับ เพราะว่า14ดีเซลเมืองไทยก็ ไม่ได้มีรุ่นที่เป็นเทอร์โบนะครับ มีแต่รุ่นที่เป็นธรรมดาถ้าเป็นสมัยก่อนก็จำได้นะ ในช่วงประมาณสัก10กว่าปีหรือ20กว่าปีก่อนเนาะที่เป็นลิมูซีนสนามบินสีขาวนะครับ เป็น E 200นะครับ แต่ว่าเป็นดีเซลธรรมดาที่ไม่มีเทอร์โบนะครับ อ่ะ สังเกตนี่โลโก้ทองด้วยนะฮะเนี่ยโอ้โห นี่โลโก้ทองนะครับเป็น
สมัยก่อนนิยมมากครับ
สมัยก่อนเป็นที่นิยมมากนะครับในสมัยที่
สมัยก่อนคุณประจวบจำปาทอง
ใช่เขาต้องติดโลโก้สีทองแบบนี้นะครับ อ่ะนอกจากเราจะมีรุ่น คลาสสิก 90 แล้วเราก็ยังมีรุ่นที่เป็นรุ่นปี 2000 ด้วยนะครับ คันนี้จะเป็น first edition นะครับ edition 1 นะครับของ ตัว W204 4 ประตูนะครับ ตัวนี้สวยนะครับ อ่ะ เรามาดูคันนี้นะครับ คันนี้เป็นเบนซ์ตากลมนะครับ แต่ที่ไม่เหมือนตากลมทั่วไปนะฮะคือคันนี้มี 2 ประตูนะครับ สังเกตอ่ะเดี๋ยวผมจะให้กล้องเข้าไปดูนะครับ คันนี้เป็นเบนซ์ตากลม 2 ประตูนะครับ เราไม่ได้มันเป็น E มันไม่ใช่ E class นะครับ แต่เป็น CLK นะครับCLK เนี่ยเป็นรุ่นที่ เป็นอีกรุ่นของเบนซ์นะครับที่ ถือว่าเป็น limited edition นะครับ เพราะว่าที่ใช้รุ่น CLK เนี่ยมีแค่ออกมาแค่ 2 รุ่นนะครับ คือ 208 นะฮะ W208 แล้วก็ W209 นะครับ คันนี้เป็น W208 CLK 230 นะครับ สีคันนี้ถ้าอยากให้ดู นะฮะ เป็นสี ดำเขียวนะครับ ก็คือง่ายๆก็คือถ้าเรามองข้างนอกเผินๆเนี่ยเป็นสีดำแต่จริงๆแล้วเนี่ย เขามีเหลือบเขียวนะครับ เราเรียกสีว่า green black นะครับ สีดำเขียวนะครับ ด้วยความที่ว่าพอเป็นดำเขียวเนี่ย เจ้าของรถก็เลย ทำฝาวาล์วนะครับ เป็นสีเขียวนะครับ อันนี้ไม่ใช่ติดโรงงานมานะครับ โรงงานจะเป็นสีแดงมานะครับ เรียกฝาแดง เครื่องตองหนึ่งฝาแดงนะครับถ้าผสมภาษาเราก็แต่ว่าเนี่ยเจ้าของพ่นใหม่เป็นสีเขียวนะฮะเพราะว่าเป็นสี green black นะฮะก็ให้เข้ากับตัวรถนะครับ รุ่น CLK นะครับ สำหรับราคาก็ซื้อหากันตอนนี้ไม่แพงนะครับสำหรับคนที่ชอบความแปลกนะครับ ได้ความสปอร์ตนะครับ หรือว่าราคายัง ถูกกว่า W124 ที่เป็นตัวคูเป้นะครับ ซึ่งตอนนี้ กำลังเป็นที่นิยมของพี่ๆที่ชอบ รถเบนซ์ในยุค 90 นะครับ ส่วนคันนี้ก็เป็น W124 เหมือนกันนะครับมาดูคันนี้ครับ อีกตัวถังหนึ่งของ124ที่เป็นที่นิยมในขณะนี้ก็คือตัวถังแวนนะครับ ส่วนคันนี้เนี่ยเป็นแวนนะฮะรุ่นที่เป็นโค้ด C นะครับโค้ด C เนี่ยก็คือจะเป็นรุ่นสุดท้ายของ W124 ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็น 210 นะครับ คันนี้ใช้ล้อคาสันขอบ 18 นะครับ เป็นแวนที่สวยมากนะครับ ส่วนคันนี้ก็เป็น W124 ที่เดิมๆนะฮะแห้งๆเลยนะครับ ตั้งแต่ออกป้ายแดงมาก็คือเจ้าของบอกว่ามึงไม่ได้ทำอะไรกับรถคันนี้เลยนะครับ ก็ อยู่แบบนี้มาเลยก็ถือว่าเจ้าของรักษาดีมากนะครับ ในรถอายุเกือบ3น่าจะ 30 ปีแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูลานข้างหลังบ้างนะครับ ลานข้างหลังเดี๋ยวเราดูรวมๆแล้วกันนะฮะก็จะมี CLK อีกหนึ่งคันนะครับ CLK 230 เหมือนกันนะครับ เป็น รุ่น ตากลมคูเป้นะครับ ก็จะเป็น ล้อ AMG นะครับ สีดำนะครับ จะมีรุ่น เอวองการ์ดนะครับ ก็ล้อ AMG ก็จะเป็นล้อขอบ 18 นะครับ เราเรียกว่า AMG Style 2 นะครับ รุ่น เอวอนการ์ด
คุณโอ๊คครับคุณโอ๊คนี่คืออะไรครับเนี่ย
นะครับ ไหนฮะ ไหนครับอันนี้คือไฟครับไฟหรี่ที่เป็นรุ่นที่เป็น ของสเปคเมกันนะครับซึ่งปกติแล้วถ้าเป็น CLK เนี่ยจะไม่มีตัวถังจะไม่มีไฟนี้เดี๋ยวลองดูคันนี้นะครับคันนี้ก็เป็น CLK เหมือนกันนะครับอันนี้รถคุณหนุ่ยนะครับคุณหนุ่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ คันนี้คุณหนุ่ยเป็นรถ CLK เหมือนกันนะฮะคูเป้
สวัสดีครับ
นะเป็นคูเป้นะครับเห็นนะสังเกตว่าคันนี้ก็คือตากลมคูเป้ CLK บ้านตัว 208 เนี่ยนะครับประเทศไทยเนี่ยด้วยความที่ว่าตอนนั้นเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ย ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีนะครับในช่วงประมาณปีต้มยำกุ้งนะครับทำให้รถ CLK เนี่ยมันก็คันละประมาณออกไปในตอนนั้นก็คือประมาณ4,600,000 บาทนะครับวันนี้ CLK 300 คัน ในเมืองไทยประมาณนั้นออกในช่วงนั้นนะฮะซึ่งใครขับรุ่นนี้ในปียุคนั้นน่ะถือว่าแบบโอ้โหแบบคุณแบบสามารถผ่านต้มยำกุ้งวิกฤตต้มยำกุ้งมาได้นะครับวันนี้ CLK เราเท่าที่เห็นนะก็คือมี4คันนะครับ4คันใน300คันอยู่ที่นี่แล้ว
และนี่คือฝาอะไรครับคุณโอ๊ค
ไหนครับอันนี้ฝาอันนี้คืออะไรฝานี้นะครับก็คือที่ฉีดน้ำไฟหน้านั่นเองนะครับเหมือนที่เป็นรุ่นเก่ากว่านี้ก็จะเป็นเหมือนที่ปัดหิมะนะครับส่วนอันนี้ก็จะใช้
ใช้น้ำฉีดเอา
น้ำฉีดเอานะครับ คันนี้นะครับมาดูคันนี้กันคันนี้ก็เป็น 1W14 ที่เป็นรุ่นแวนอีกคันหนึ่งแต่ที่ความพิเศษของคันนี้นะครับก็คือเราใช้ชุดแต่งของ E500 นะครับจะสังเกตความ โป่งของมันนะฮะทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะครับอันนี้โป่งออกมาล้อ Pro Drive นะครับเจ้าของชอบ ความ สบายความ ขับสบายแล้วก็ความสวยความเบาของล้อก็เลยใส่ล้อนี้นะครับถ้าใครสนใจชุดแต่งก็ติดต่อเจ้าของรถได้นะครับเป็นรถของอาจารย์โต้งนะครับซึ่ง custom ชุดแต่งเองนะครับก็จะได้แบบคันนี้นะครับถ้าใครสนใจติดต่อได้เดี๋ยว ทักมาในคอมเมนต์เดี๋ยวผมให้ contact อาจารย์โต้งไว้นะครับคุยราคาคุยอาจารย์ครบวงจรทั้งทำสีทั้งติดตั้งนะครับ fitment ให้อย่างสวยงามดูอย่างคันนี้เป็นหลักนะครับอันนี้เป็นรถเจ้าของอู่เลยนะครับสวยมากนะครับ ส่วนคันนี้นะฮะจะมีมาดูรุ่นใหม่อีกครั้งนะครับรุ่นใหม่ก็เป็น SLK นะครับตัวนี้คือตัวถัง R171 นะครับเปิดหลังคาได้นะครับโดยใช้หลังคาแข็งนะครับแต่วันนี้เรายังไม่เห็น 170 เนาะเราเห็นแต่ 171 นะครับ 171 ตอนนี้ก็ราคาก็ซื้อหาไม่แพงนะครับอยู่ที่ประมาณ 800,000 กว่าบาทก็สามารถเป็นเจ้าของรถที่เคยวันหนึ่งเคยมีราคา2เกือบเท่าไหร่นะ4 ล้านนะ 3-4 ล้านได้นะครับ นี่นะเราสังเกตนะครับมี W14 เข้ามาอีกไหมครับ164เนี่ยมันเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมใน หมู่ของผู้ใช้รถนะครับเนื่องจากความ สวยงามคลาสสิกตามกาลเวลานะครับส่วนคันนี้ที่ตามเข้ามาก็เป็น W126 Coupe นะครับหรือที่คนไทยเรียก SEC นะฮะ SEC มันคือ 500 SEC นะครับคันนี้ใช้ล้อ AMG นะครับ หน้าตื้นหลังลึกเห็นไหมฮะหน้าข้างหน้าล้อจะเนี่ยข้างหลังล้อลึกเลยครับ560 SEC นะครับเป็นปีน่าจะประมาณ1986เนาะประมาณนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกคันนะฮะคันนี้เป็น CLK Cabriolet นะครับอันนี้มีชุดแต่ง AMG ด้วยนะครับอันนี้ก็ถ้าสนใจก็นั่นได้เดี๋ยวรอดู Cabriolet นะครับคุณก๊อตนะฮะ อันนี้พาไม่แน่ใจพาลูกมาด้วยเปล่า นะครับคุณก๊อต
ได้แล้วมา
นะครับคุณก๊อต นะฮะคุณก๊อตนี่ก็ มีธุรกิจอะไหล่รถยนต์นะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นนะฮะติดต่อคุณก๊อตได้นะครับคุณก๊อตก็เป็น CLK คันนี้เป็น Cabriolet CLK Cabriolet นะครับเหมือนกัน W208 สวัสดีครับก๊อตครับ
นี่น่าคุ้นๆมากเลยที่ใช่แอดมิน CLK ป่ะครับ
ใช่ครับ
โอ้พี่โอ๊คนะฮะ
พี่โอ๊คครับพี่โอ๊คครับสวัสดีครับพี่โอ๊คสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
อ่ะจอดรถครับเดี๋ยวให้
ผมมาแค่ประมาณ15 นาที
เหมือนกัน
แค่ชิมบรรยากาศเฉย
<laughs> ครับผมนะก็เนี่ยล้อของ CLK นะครับเนี่ยจะเป็นล้อ
สวัสดีปะก๊อต
5ช่อง นะฮะนี่ครับสังเกต
โอ้ไม่เจอนานเลย
เป็นหลังคาผ้าใบ
คนรู้จักอ่ะ
นะครับแต่เมื่อกี้เนี่ยฮะ CLK 300 คัน
จะแอบมาเจอคนรู้จักนะลืม
10 คัน นะฮะ10 คันที่เป็นเปิดหลังคาอยู่ที่นี่แล้ว1คันนะครับ นะฮะสวยมากนะครับอันนี้เป็นชุดแต่ง AMG ด้วยนะครับเป็น AMG CLK 55 นะครับเปิดหลังคาได้นะครับหายากมากนะครับ
โอเค
เดี๋ยวเรามาดูกลับ เดี๋ยวเรากลับมาดูทางนี้บ้างนะครับทางนี้ก็เป็นโอ้มาดูคันนี้บ้างนะครับคันนี้คือ W126 นะครับจะเป็น ตัวช่วงสั้น SE นะครับ มีชุดแต่ง AMG ตรงยุคนะครับก็สังเกตว่าจะมีชายล่างนะครับ แล้วก็ล้อนะครับล้อใหญ่เชียวนะครับแล้วก็มีสเกิร์ตข้างสังเกตดูโอ้โหแบบ เป็นยากุซ่าสมัยนั้นคือใครขับอย่างนี้ยากุซ่ามากเลยนะป๋าแบบเป็น
ใช่ใช่ถ้าเกิดเป็นสีดำนะโอ้โหจะแบบหล่อมาก
อูถ้าเป็นสีดำนี่แบบยากุซ่ามากเลยนะครับสุดยอด
แต่คันนี้ก็หล่อ
คันนี้คือสวยเลยนะครับคันนี้เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยไม่น่าเกิน 2 อาทิตย์เนาะนะฮะก็เจ้าของเอาเข้าไปทำที่อู่นะครับแล้วด้วยความที่ความรักใน126นะครับก็เจ้าของมี S Class อีก2คันนะครับเท่าที่คุยนะครับสวยมากนะครับ คันนี้อ่ะมาดูคันนี้บ้างนะครับคันนี้ก็เป็น C Class นะครับW203 นะครับจะเป็นรุ่นที่ใหม่ขึ้นมาจาก W202 อีกครั้งอีก step หนึ่งนะครับฝากระโปรงเป็นคาร์บอนนะครับ แล้วก็ทำไฟเป็นสีส้มนะครับ สวยครับสวย มาดูล้อกันนะครับเป็นล้ออะไรเป็นล้อ AMG เหมือนกันนะครับโอ้ AMG เนี่ยประเทศไทยนี่ค่อนข้างจะเป็นรุ่นที่ฮิตเลย นะฮะเป็นชุดแต่งที่ชุดแต่งสามัญประจำรถเบนซ์สวัสดีครับสวัสดีครับชุดแต่งประจำสามัญประจำรถเบนซ์เลยนะครับ อ่ะส่วนคันนี้นะครับก็เป็น W24 เหมือนกันอ่ะคันนี้มีเสาด้วยนะครับคันนี้เป็นเสาตัวนี้เป็นเสากะระยะนะครับเป็นการแต่งแบบญี่ปุ่นนะฮะถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นเนี่ย คนญี่ปุ่นนะเขาก็จะชอบเสากะระยะแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยหามาใส่กัน อันนี้ก็หามาได้เก่งมากเพราะว่าหายากมากนะครับ อยู่ช่วงหายากมากนะครับ ทุกคนต้องการนะครับล้อ AMG อีกแล้วเห็นไหมฮะ AMG อันนี้เป็นลายเดียว ลายสไตล์2นะครับ สวยฮะเป็นน่าจะเป็น 17 เนาะ17 18 โอ้ 18 ครับ 18 สเปคมาจาก W210 แล้วก็ล้อหน้าเนี่ยด้วยความพิเศษของล้อชุดนี้นะครับ คือล้อหน้าเนี่ย มันเอามาจาก 2 รุ่น เอามาผสมกันนะครับล้อหน้าเนี่ยเอามาจาก R129 ส่วนล้อหลังเนี่ยเอามาจาก W210 เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือการผสมให้มันได้อย่างนี้มา ซึ่งมีความ
มันมีติดใน E55 ของ210
ใช่ฮะก็คือเป็นสเปคของ E5 W210 นะครับ แต่ก็เอามาใส่ใน124สวยได้อยู่นะครับ124คันหนึ่งนะครับ คันนี้ก็เป็นเรียบๆนะครับโค้ด C นะครับทะเบียนสวยด้วยครับ37 เลข 2 ตัว จะสังเกตว่ารถคลาสสิกเนี่ยไม่ติดฟิล์มเนาะ นะฟิล์มใสจะสวยนะครับเห็นไหมฮะฟิล์มใสเป็นการโชว์ภายในแล้วก็โชว์ความคลาสสิกของรถนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกอย่างหนึ่งที่เป็นความเป็น124เนาะที่แปลกเนาะเดี๋ยวเรามาดูสักคันเลือกคันหนึ่งแล้วกันนะครับเอาคันนี้แล้วกันนะครับคันนี้โอ้คันนี้ก็ชุดแต่งสวยมากนะครับ custom เองนะครับ เป็นเรา ตัวต่อชายนะเขาเรียกลิ้นต่อลิ้นนะครับสวยสวยมากนะครับคันนี้ ล้อเป็นล้อ BBS นะครับ สวยมากเลยนะข้างหน้าข้างหลังไม่เท่ากันนี่ก็เป็น เทรนด์การแต่งรถของเราอีกอย่างหนึ่งเนาะของกลุ่มเบนซ์ตอนนี้ก็คือล้อหน้าล้อหลังไม่เท่ากันนะครับล้อหน้าเล็กล้อหลังใหญ่หรือว่าคนละสเปคกันนะครับเพื่อความสวยงามอ่ะมาดูความพิเศษของ124กันนะครับว่ารุ่นนี้ความแปลกของเขาคืออะไรนะครับคืออ่ะเดี๋ยวมาดูตรงกลางนะครับกระจกเห็นไหมฮะ กระจกข้างคนขับกับกระจกข้างคนนั่งไม่เท่ากันนะเห็นไหมนี่คือเอกลักษณ์ของ W124 นะครับกระจกข้างคนขับเนี่ยสังเกตว่าจะยาวกว่าเดี๋ยวเรามาดูกระจกข้างคนนั่งอ่ะกระจกฝั่ง passenger seat นะครับคือฝั่งคนนั่งนะครับจะสั้นกว่าถ้าเทียบกัน2คันเนี่ยนะฮะคันนี้ยาวกว่าอันนี้คือฝั่งคนขับเนาะอันนี้คือฝั่งคนนั่งนะครับฝั่งคนนั่งจะสั้นกว่านะครับด้วย เป็นการออกแบบนะครับของวิศวกรแล้วก็ผู้ออกแบบรถในยุคนั้นก็คือจะทำให้ความกว้างของรถ124เนี่ยมันดูแคบลงนะครับมันเลยทำให้ว่า เข้าไปใน ถนนแคบๆของถนนทางที่เมืองนอกอย่างในทางยุโรปได้นะครับนี่คือความ พิเศษของ124นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสปอร์ตกันอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้ก็มาไกลแล้วมาจากระยองเลยนะครับคันนี้คือ SL R129 นะครับรถในฝันของผู้ชาย ในยุค 90 ทุกคนนะครับออกป้ายแดงมามัน7ล้านกว่าบาทนะครับในยุคนั้นนะครับคันนี้เป็นล้อ Carson นะครับ Multi Pieces นะครับ นะฮะมีหมุดด้วยนะครับ สวยมากนะครับเป็นหลังคาผ้าใบเหมือนกัน แต่งตามสไตล์เห็นไหมที่เมื่อกี้ผมบอกคือล้อหน้ากับล้อหลังคนละสเปคเห็นไหมล้อหลังลึกเลยเห็นไหมฮะทีเนี้ยนี่สังเกตหลายคันเลยนะล้อหน้าสเปคหนึ่งล้อหลังก็อีกสเปคหนึ่งนะครับ แล้วก็คันนี้ก็ สวยมากนะครับคันนี้ก็เป็น W4 นะครับ 300e นะครับสังเกตว่ามี โป่งเหมือนกันนะครับมีโป่งเหมือนกันนะครับคันนี้ก็เป็นโป่งที่มาจากรุ่น E 500นะครับสวยมากแต่คันนี้น่าจะตีโป่งเพิ่มขึ้นมาเดิมอีกนะเพราะว่ามันโป่งเยอะเยอะเลยนะน่าจะ โป่งเพิ่มจาก E 500ปกติอีกนะครับครับเรามาดูคันสวยกันอีกหนึ่งคันนะครับเป็น W13 200เราพบที่กับเจ้าของสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
200 สวัสดีครับ ชื่อแบทครับแบดมินตัน
คุณแบทนะครับพี่แบทนะครับเดี๋ยวพี่อยากให้พี่แบท
ครับผม ครับ
บอกเลยครับว่าคันนี้พี่แบททำอะไรกับรถมาแล้วก็ได้มายังไงทำไมถึงแต่งแบบนี้แล้วก็ทำไมถึงเก็บเดิมได้สวยขนาดนี้ครับ
อ๋อ อ๋อคันนี้คือรถมีประวัติคือพี่ชายของเพื่อนนะครับ
ครับ
เขาจอดทิ้งไว้
อ่า
แล้วเขาก็บอกว่า ผมก็ตื้อเขาหลายปีแหละ
ครับ
ผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะดูแลให้ผมไม่ขาย
ครับ ครับ
เขาก็จอดทิ้งไว้ในบ้านนะครับผมก็เอามาทำมาเก็บสีเครื่องเป็นเครื่องเบนซ์200ธนบุรี
ครับ ครับ อ่า
แล้วตอนแรกเขาก็เปลี่ยนเป็นกระจกไฟฟ้าอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็กลับทำเดิมให้เป็นมือหมุน
กลับเดิม ครับ
แล้วก็หาล้อมาเปลี่ยนเพราะล้อของเก่าเป็นล้อดาวมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ใช่ครับ
ครับผมก็มาเปลี่ยน
ก็เอาเป็นฝาตบ
ฝาตบใช่ใช่
นะครับก็เป็นตรงยุคอีกรุ่นหนึ่งสีเดิมนี่เป็นสีนี้เลยไหมครับ
สีนี้เลยครับสีตรงเพจ
สีเดิมสีตรงเพลทนะครับคือเป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่ทำกลับจากความเป็นรุ่นใหม่ซึ่งจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พอเราได้รถมาเนาะเราก็อยากทำให้มันเป็นรุ่นใหม่เนาะแต่พอเราได้มาในสายคลาสสิกเนี่ยเราก็ทำกลับไปเหมือนเดิมอย่างเช่นกระจกไฟฟ้าเราก็ทำกลับมาเป็น
ใช่ ทำให้เป็น มือหมุน
กระจกมือหมุน เหมือนเดิมนะครับ
เอามือหมุนแล้ว ก็เซ็นทรัลล็อกก็เป็นถุงลมเหมือนเดิม
ถุงลมเหมือนเดิม
วิทยุก็วิทยุเบเกอร์ติดรถมา
ก็ไปหาของเดิมให้ได้กลับไปสุด
อันนี้ของเดิมเลย
ของเดิมเลย
วิทยุเดิมติดรถมาเลยไม่เคยเปลี่ยน
วิทยุไม่เคยเปลี่ยน วิทยุเลดรถเลยไม่เคยเปลี่ยนนะครับคือ
แล้วเบาะเบิกก็ไม่ได้เปลี่ยน
เบาะเดิมเป็นเบาะเดิม MB Tech นะครับเป็น
เอ
ไวนิล MB Tech นะครับก็คือเป็นรถที่ เก็บได้ดีมากนะครับคือ รถเบนซ์เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องแต่งเป็นคลาสสิกอย่างเดียวเนาะมีอย่างที่เราชมไปแล้วตอนงานแรกๆนะครับก็ หลายๆอย่างก็คือเราสามารถที่จะแต่งแบบว่าเป็นคลาสสิกก็ได้แต่งเป็น แบบ modern คลาสสิกก็ได้แต่ว่ามีหลายๆท่านที่เราเอาความ ที่เป็นคลาสสิกของเดิมกลับมานะครับอย่างพี่แบทนะครับก็ทำได้ดีมากนะครับก็คือทำให้กลับมาเป็นของเดิมแทบทุกอย่างให้เหมือนเดิมนะครับคือเก็บให้เดิมนะครับซึ่งตอนนี้
อันนี้พื้นฐานดี
พื้นฐานดีด้วยนะครับถ้าเวลา
ยากกินใช่
อย่างเวลาเลือกรถนะฮะกลิ่นรถกลิ่นก็ใช่นะกลิ่นเหมือนเดิมมากนะครับกลิ่นเดิมมากนะครับ นี่คือภายในนะฮะสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับโอ้โหถือว่าเยี่ยมมากนะครับ เป็นเครื่องคาร์บูเรเตอร์ใช่ไหมครับ เครื่องคาร์บูเรเตอร์นะครับ200นะครับ สวยมากนะครับ
ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ
ไม่ค่อยได้ใช้ค่ะทุกคนเนี่ยเมื่อกี้ผมก็บอกแล้วว่าทุกคนที่มาวันนี้เนี่ยส่วนมากรถคันนี้จะต้อง เก็บหายากแล้วนะครับ หาไม่ค่อยได้เจอวิ่งบนถนนละนะครับ สวยทำเก็บละนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณพี่แบทมากนะครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับที่ได้เจอเพื่อนๆครับ
ครับ
นะครับ
ขอบคุณครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือรุ่นเบนซ์ยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนอกจาก 124 แล้วนะครับ ก็คือ W123 นะครับ บ้านเราเรียกเบนซ์ธนบุรีนะครับ เนื่องจากเป็นรุ่นที่ธนบุรีประกอบรถยนต์ทำขายนะครับ 123 เนี่ยก็จะมีทั้งรถประกอบในประเทศ หรือว่าเรียกว่าเบนซ์ธนบุรีนั่นเอง แล้วก็เป็นรถที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ เป็นมือสองมาในสมัยนั้นเนี่ยเรายังสามารถที่จะนำเข้ารถใช้แล้วจากต่างประเทศได้อยู่ นะครับ ก็มี W13 เข้ามาเยอะมากนะครับ ทั้ง 4 ประตูทั้งคูเป้นะครับ วันนี้ก็มี 123 สวยๆมาเยอะเลยครับนี่ อันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่เป็น 123 ที่คลาสสิกมากนะครับ รุ่น 200 นะครับ ฝาตบนะฮะสี สวยเลยเห็นไหมครับคลาสสิก สังเกตว่า สมาชิกที่ขับรถมาวันนี้นะครับ ดูแลรักษารถได้ดีมากนะครับ เรามาดู123กันครับว่ามีสวยๆ แบบไหนกันบ้างนี้ คันนี้ก็สวยนะครับ คันนี้ก็เป็นล้อ AMG เหมือนกันนะครับ มีหมุดนะครับ สวยมาก นะครับ ส่วนคันนี้จะสังเกตว่าไฟจะไม่เหมือนคันอื่นเป็น ไฟกลมนะฮะก็มี1-3เป็นไฟกลม นะครับ
มันจะเป็นปีแรกๆที่จะเป็นไฟกลม
ใช่เป็นปีแรกๆนะครับเป็นรุ่นใช่เป็นรุ่นประมาณปี
ประมาณปี 7 กว่า
1979 1978 นะครับ ก็จะเป็นไฟกลมส่วนถ้าเป็นรุ่นประมาณปี 8182 นะครับ ไฟหน้าก็จะถูกเปลี่ยนเป็นแบบสี่เหลี่ยม
ใช่
นะครับคันนี้ก็มีไฟกลม แต่ ถ้าสายคลาสสิกเนาะก็จะชอบไฟกลมมากกว่านะครับ แต่อย่างเรายังไม่เห็นแบบ US spec เนาะจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่ใช่คือแน่เขาแต่ง
อันนี้เป็น
US spec
ใช่เป็น Big Bumper อ่ะ
ไฟตรงนี้ยังไม่ใช่ครับเป็น bumper
ใช่ตอนนี้คันนี้เป็น US spec นะครับ ก็คือ สังเกตว่ากันชนจะยื่นกว่าคนคันอื่นเนาะเราเรียกตอนสมัยนั้นเรียกว่า Big Bumper นะครับ ส่วนคันนี้ก็เป็น1มาดู1 3อีก 1 คันนะครับ ที่เป็นไฟกลมนะครับส่วนนี้ก็เอ๊ะก็ไฟกลมนี่ก็ดูแล้วคลาสสิกดีนะครับสำหรับ W123
ตอนนี้ราคาไปไกลแล้ว
ตอนนี้ราคาไปไกลหมายความว่าใช่ไหม
ไฟกลม ราคาไฟกลมนะ
ใช่นะฮะแพงกว่ารุ่นใหม่ๆ บางคันอีกนะครับอ่ะวันนี้นะครับก็นิดหน่อยนะครับ มีรถมาร่วมมากมายกับที่งานนะครับ ก็พามาชมนะครับ ก็ฝากกด subscribe ฝากกดติดตาม YouTube HappyBenz ด้วยนะครับ จะได้พามาชม meeting ดีๆ รถสวยๆ รักษาดีๆ ที่หาชมได้ยากบนท้องถนน เพราะปกติรถพวกนี้เนี่ยเจ้าของไม่ได้ใช้ทุกวันนะครับ ก็เฉพาะเสาร์อาทิตย์หรือว่าออกมา meeting พบปะเพื่อนฝูงที่ชอบรถเบนซ์ด้วยกันนะครับ ก็ขอฝากกลุ่ม Men in Benz ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ